พี่น้องเอ้ย เทิงแดด เทิงครึ้ม เทิงฝนสิตก ว่าทางพุ้น ไอ้มืดทางพุ้น ทางนี้แดด จักแนวใด ว่าพุ้นก็มืด แหล่เปื้อๆ เลยพี่น้อง แต่บ้านข้อยแดด เบิ่งแหน่พี่น้อง จักสิตกบ่ตก โอ้ ฝนรินปรอยๆ แล้วพี่น้อง ปรอยๆ ปรอยๆ แต่ลมมาแล้วเด้อพี่น้อง ลมวีวีมาแล้ว ลมวีวี โอ้ ฝนลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดแล้ว ฝนตก แดดออก นกกระจอกจะออกจากรัง หรือว่าเข้ารังวะ แดด แดดคักแดดดี ทางพุ้นก็มืดคัก มืดคักมืดแน่ มืดคักมืดดี จักแนวใด เทิงฮ้อน เทิงฝนสิตก เทิงลม ลมมา ฝนปรอยๆ ฝนปรอยๆ ทางพุ้นก็มืดพี่น้อง อันนี้ใคร อันนี้เจ๊ลินี่ นี่เจ๊มะลิ โอ้ สิตกก็ตกมาเด้อเถาะ ฮ้อน บ่ต้องรินดอก ตกมาโลด มา มาแล้ว เริ่มมาแล้ว แดดบดแล้ว แดดเริ่มบดแล้ว ต่อไป ฝนมาคักๆ เด้อ ต่อไป บรรยากาศ โอ้ สิออกไปก็ย้านเปียก